หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมโดยลูกศิษย์ลูกหานะครับ กำลังเตรียมนะครับ ผักผลไม้แจกแก่ญาติโยมนะครับ บ้านหาดแพง ปฏิรูปนะครับ ท่าบ่อ และก็พระนอมทุ่งนะครับ ให้ญาติโยมนำไปทำเป็นห่อข้าวน้อยนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ ครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันนะครับ โอ้ ขอโทษขออภัยนะครับ ครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันนะครับ จัดนะครับ ใส่เป็นถุงเป็นถุงนะครับ
Please take my picture because I want to do the สร้างภาพ
โอ้ย ไม่เพราะก็ตรงกว่าสร้างภาพนี่แหละ ถ่ายภาพ ถ่ายภาพครับ ใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ใส่ใจครับผม
อาจารย์มาจากมิชิแกนนะครับ
This is we call green papaya. This is we call pumpkin.
Pumpkin มื้อนี้
For the Thai word ฟักทอง
ฟักทอง
When we explain to English not polite. ถ้าอธิบายเป็นภาษาอังกฤษไม่เพราะนะครับ เพราะว่าฟักภาษาอังกฤษก็ไม่เพราะครับ
เขาไม่นิยมว่าฟัก
ครับ ภาษาอังกฤษไม่เพราะครับ ต้องบอกว่า pumpkin ครับ
Pumpkin
ครับ
เอา วันแก้วมังกรคือบ่ว่าในแก้วมังกร
อันนี้จื่อบ่ได้ครับ
จื่อ
เออ จะเป็นอะ dragon fruit
Dragon fruit นะครับนี่ เด้อนะครับ มีคนเก่งภาษาอังกฤษเยอะนะครับ แต่กับผมอัตภาพนี่เก่งภาษาอีสานนะครับ
เดี๋ยวมื้อนี้มาเรียนภาษาลาวขาน้อย วันนี้ข้ามขัวจากบ้านปฏิรูปมาบ้านหาดแพง ข้ามขัวมาบ่ได้ข้ามสะพาน
นะครับ ข้ามขัว
ข้ามขัวจากบ้านปฏิรูปมาบ้านหาดแพง
นะครับ นี่ตรงแม่น้ำสงครามนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ อาจารย์มาจากมิชิแกนนู่นนะครับ นี่เมตตานะครับ มาร่วมงานบุญห่อข้าวน้อยนะครับ
สุขจำเริญ โต๊ะยมโต๊ะอนุโมทนีย
อนุโมทนี อันบ่แม่นภาษาเขมรบ่ยัน
ภาษาเขมรครับผม อยู่อเมริกาต้องไม่ได้
นะครับ มีทุกภาษานะครับ พระอาจารย์ท่านนะครับ นี่พ่อขาวแท้นะครับ ขาวทั้งตัวนะครับนี่ เด้อนะครับ โอ้ย เด้อ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จัดผลหมากรากไม้นะครับ ขาดแต่หมากกะพลูนะครับ ไปให้ญาติโยมนะครับ เตรียมทำห่อข้าวน้อยวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้บุญข้าวสากข้าวประดับดินนะครับ บุญแรมเดือน 9 นะครับ ของทุกๆ ปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็จะพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลที่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ บ้านหาดแพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้ก็ลูกหลานนครพนมนะครับ นี่ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ที่นี่นะครับ ว่าจะเยอะอีกกลัวจะเป็นบาปนะครับ ว่าส่วนมากจะน้ำหนักเยอะนะครับนี่ ลูกหลานบ้านหาดแพงนี่นะครับ สมบูรณ์นะครับ อาหารการกินสมบูรณ์ก็เลยค่อนข้างจะตัวโตนิดนึงนะครับ
90 90 แล้ว
90 แล้ว นี่นะครับ ไม่รู้ใส่อะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับนี่ครับเนี่ย
มันแก้ว
มันแก้ว แตงกวา
แก้วมังกร
แก้วมังกร
มะนาว
มะละกอ มะนาว
ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
ครับ
พริก
พริก
พริกนะครับนี่
พริก หอมแดง
มะเขือนะครับ
หอมแดง กระเทียม
หอมแดง โอ้ย นี่นะครับนี่ ไม่รู้จัดอะไรใส่บ้างนะครับ กลัวจะไม่ทั่วถึงกันนะครับ 320 ชุดด้วยกันนะครับนี่ เด้อนะครับ เอามือกล้องจะได้ขึ้นมาจัดอยู่พี่บาดนี้ คือบ่ถ่าย
ครับผม
นี่นะครับนี่ มือกล้องนะครับ กล้องหลักนะครับ พระมหาธัญบูรณ์ ปริปุณโณนะครับนี่ ทำงานผิดประเภทแล้วนะครับ <laughs> ทำงานผิดประเภทแล้วนะครับ บอกให้มาถ่ายรูปนะครับ
เป็นหมู่หลายเลย บ่ม่วนแล้ววะ ถ่ายผู้เดียวลง เป็นหมู่หลายแล้ววะ
โอ้ย กับภาพนิ่งสนิทเนาะ สิม่วนหม่องใดเนาะ นะครับ ภาพนิ่งสนิทนะครับ ยังมีนิ่งสนิทอีกนะครับนี่ ปู่บุญเลิศนะครับ อายุน้อยที่สุดในคณะนะครับนี่ มีสองปู่ด้วยกันนะครับ ปู่บุญเลิศกับปู่วิไลนะครับ แต่ปู่วิไลสงสัยจะ เอ้า นี่นะครับ อยู่ข้างๆ นี่นะครับนี่ นะครับ สองปู่นะครับ รวมอายุแล้วเกือบ 2,000 ปีนะครับ <laughs> รวมกับรูปที่ไม่ใช่ปู่ด้วยนะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการด้วยกันนะครับ เตรียมไว้พรุ่งนี้นะครับ ทำบุญห่อข้าวน้อยนะครับนี่ แผนกแตงกวานะครับนี่ เอาคือใส่หลายแท้บักแตงหม่องนี้ เน้นแตงนะครับ จากแตงก็จะมาสู่มันแก้วนะครับ จากมันแก้วก็จะมาสู่กระเทียมนะครับ จากกระเทียมแล้วสู่ โอ้ย ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ
เพิ่นบ่ใส่บักแตง
อันบักถั่วดินนี่ใส่หลายปานใด บักถั่วดินแหม นะครับ ถั่วลิสงนะครับ
แบ็คใส่เลยว่ะ
เด้อนะครับ แก้วมังกรนะครับ นี่บ้านจิกดูส่งเข้าประกวดนะครับนี่ พระจักริดนะครับ เด้อนะครับ โอ้ย บ่บาป บ่เว้าดอก ย้านบาป ขอโทษขออภัยนะครับ แซวแต่คนอื่นนะครับ การงานไม่ทำ แซวแต่คนอื่นอย่างเดียวนะครับนี่ นี่ก็ข้างวัดส่งเข้าประกวดนะครับ พระอาจารย์สุริโย สุริยานะครับ ยัง ให้ญาติโยมนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ ญาติโยมจะมารับไปนะครับ บ้านหาดแพงแห่งนี้ แล้วก็บ้านปฏิรูปนะครับ บ้านพนมทุ่ง แล้วก็พนม เอา วัดบ้านท่าบ่อนะครับ นำไปทำเป็นห่อข้าวน้อยนะครับ เหลือจากห่อข้าวน้อยก็ถวายพระนะครับ ก็ไม่รู้จะแบ่งยังไงนะครับ ถั่วลิสงหกลูกนะครับ ถั่วลิสงหกลูก มะละกอหนึ่งลูกนะครับ บางลูกก็ลูกสั้นๆ บางลูกก็ลูกยาวๆ นะครับเนี่ย สงสารแม่ชีนะครับ ไม่มีสิทธิ์มาจัดกับพระนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ แผนกแตงกวานะครับ นี่แตงยาวนะครับ แตงยาว แต่วันนี้มาแต่แตงสั้นนะครับ พริกนะครับนี่ หลวงปู่วิไลนะครับ หัวหน้าทีมนะครับ หนุ่มที่สุดในคณะนะครับนี่
6 หรือ 10
เด้อนะครับ แซวแต่คนอื่นอยู่เรื่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ตั้งอกตั้งใจมาร่วมบุญพิเศษนะครับ ทุกๆ ปีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ญาติโยมบ้านหาดแพงนี่นะครับ กราบอาราธนานิมนต์มาร่วมบุญนะครับ บุญห่อข้าวน้อยนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ แถวบ้านของผมอาตมาภาพก็ทำอยู่ แต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ แต่รวมๆ แล้วก็ประเพณีเดียวกันนะครับ ต่างแต่วิธีการ แต่ว่าที่นี่นะครับ หลังจากไปทำเป็นกับข้าวนะครับ ห่อใส่ใบตองนะครับ กล้วยนะครับ เป็นห่อสวยๆ นะครับ จากนั้นก็มาตั้งตรงหน้าโบสถ์นี่นะครับ จัดโต๊ะไว้อย่างดีนะครับ คล้ายโต๊ะจีนนะครับ ใส่ผ้าโตกอย่างดีนะครับ ต้อนรับญาติผู้มาแต่ไกลแสนไกลมารับเอาบุญพิเศษนะครับ ที่จัดเตรียมไว้ให้นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นะครับ เสื้อเหลืองๆ นี่ทิดยันยงนะครับ เสี่ยยันยงนะครับนี่
มาเลยที่บ้านกันไปแล้ว
ส่วนเสื้อขาวๆ นี่เสี่ยท็อปนะครับ
วัยรุ่นเปล่า วัยรุ่นเปล่าเลย ตาว่าวัยรุ่นอยู่หันเปล่าเลย
โอ้ย คันว่าผู้เฒ่านี่ โอ้ย บ่มีแฮงดอกดิ
ผู้เฒ่าบ่มาแท้ นอนต่อเลย
นะครับ นั่งรถมาไกลเลยเหนื่อยนะครับ สงสัยเข้าไปในบ้านพุ้นมั้ง เด้อนะครับ เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับ ประมาณ 9 โมงเช้านะครับ เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ จนเกือบ 17 นาฬิกานะครับ นี่นะครับนี่ ใส่ถุงอ๊อปเปาะเอ๊ะแปะนะครับนี่ นะครับ แล้วแต่บุญของใครของมันนะครับ จะได้อะไรบ้างนะครับนี่ แต่มะละกอนั้นมีแน่นอนนะครับ มะละกอหนึ่งลูกแล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ฟักทองนี่ครึ่งลูกนะครับ พริกนี่ไม่รู้กี่เม็ดนะครับ พริกนะครับนี่ 320 ชุดนะครับ เตรียมไว้ให้ญาติโยมนะครับ นำกลับไปบ้านนะครับ บ้านหาดแพง บ้านปฏิรูปนะครับ บ้านพะนอมทุ่งนะครับ และก็บ้านท่าบ่อนะครับ นี่นะครับ บางอย่างพระอาจารย์พระครูท่านไปจ่ายซื้อนะครับ กับไวยาวัจกรของวัดที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ญาติโยมก็นำมาถวายด้วยนะครับ มันก็เลยตามนี้นะครับ บางอย่างก็อาจจะมาก บางอย่างก็อาจจะน้อยนะครับนี่ แก้วมังกร มะละกอนะครับ อันนี้สงสัยจะได้เข้าโรงครัวนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับนี่ คงจะประหยัดหน่อยก็คงจะเป็นกระเทียมนี่นะครับนี่ กระเทียมสองลูกหรือสองกีบครับ สองลูกนะครับนี่ <laughs> โอ้ย นะครับ เนื่องจากไม่ได้เข้าโรงครัวนะครับ ก็เลยเรียกไม่ถูกนะครับ หอมนี่ใส่เท่าไหร่หอมนี่
หอมก็สองครับ
หอมสองหัวคือกัน
ครับ
นะครับนี่ เด้อนะครับ คงจะมีแต่พริกนี่นะครับ มะนาวด้วยนะครับ นี่ใส่มะนาวนะครับ หลังจากเดินทางมาแต่ไกลนะครับ ตั้งแต่อำนาจเจริญนะครับ มาถึงนครพนมนี่นะครับ บ้านหาดแพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ
กี่ถุงไม่ได้แกะเลย
ฮะ ไม่ได้นับเลยบ่
ว่าไงครับ คนสิคัด
เพิ่นสิคัด เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ